ก็เลยมีคนถามเข้ามาด้วยว่าแล้วความหมายของการเดินรูป14ภาคเนี่ยคืออะไรถ้าง่ายๆเลยพื้นฐานก็คือการติดตามพระเยซูเจ้าเนาะในสถานต่างๆที่พระองค์รับทรมานนะแต่จริงๆแล้ว
ครับ ครับ
มันมีความหมายอะไรที่มากกว่านั้นไหมคะ
ก็ เราเรียกมักเรียกกันติดปากของภาษาไทยเราว่ารูป14ภาคเนาะครับก็ถ้าชื่อเป็นทางการของ <laughs> กิจศรัทธาเราต้องเรียกว่านี่คือกิจศรัทธาหรือว่าเป็น devotion เป็นกิจศรัทธาภักดีนะครับ
กิจศรัทธาเสิร์ฟปะ กิจศรัทธาภักดี
ก็คือภาษาอังกฤษใช้คำว่า popular devotion นะครับมันเป็นคือความศรัทธาที่บรรดาคริสตชนมักจะนิยมทำกันนะครับเราใช้คำว่า
ค่ะ
popular ก็คือเป็นที่นิยม
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะนิยมปฏิบัติกันในช่วงเทศกาลมหาพรตเป็นพิเศษ ชื่อจริงๆก็คือภาษาละตินเราใช้คำว่า Via Crucis ก็คือ Via ก็แปลว่าทาง Crucis คือกางเขนหรือภาษาไทยบางทีใช้ก็ทางแห่งกางเขนก็ได้ครับมันคากางเขนก็ได้นะครับซึ่งก็คือการที่เราได้เดินไปพร้อมกับพระเยซูเจ้าขณะที่พระองค์รับทรมานนั่นเองนะครับแล้วก็ในการเดินทางของพระองค์ตั้งแต่ตัดสินประหารชีวิตไปจนทั้งถึงเนินกันวาริโอเนี่ยก็มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญซึ่งเขาก็คัดมา14เหตุการณ์นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นการร่วมในพระทรมานกับพระเยซูเจ้านะครับซึ่งมันก็จะสะท้อนถึงชีวิตคริสตชนของเราด้วยตรงนี้นะครับก็เป็นกิจศรัทธาภักดีที่มักจะทำในช่วงนี้นะครับ
ค่ะเป็นความศรัทธาภักดีก็คือไม่ได้บังคับแต่เป็นการเชิญชวน
ไม่ได้บังคับ ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอาจจะไม่ได้สะดวกหรือสุขภาพเราไม่อำนวยในการที่จะเดินรูปนะก็ไม่ผิดนะคะและจริงๆเราสามารถเดินรูปส่วนตัวก็ได้ด้วยใช่ไหม
ครับ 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 ได้ครับก็คือเดินเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเฉพาะต้องเจาะจงว่าทำในช่วงเทศกาลมหาพรตนี้ด้วยอย่างเดียวนะครับคือสามารถเดิน ได้ตลอดเวลานะครับเท่าที่เรามีความศรัทธา
ค่ะ
นะครับคือศรัทธาจะเดินเมื่อไหร่นะครับก็สามารถเดินได้เดินเองที่บ้านก็ยังได้นะครับนะฮะ
ใช่ เปิดหนังสือก็คือ
ครับ
ง่ายๆก็คือมันเหมือนกับเป็นการรำพึงเนาะถึงชีวิตพระเยซูเจ้าแล้วก็มาประยุกต์กับชีวิตเราด้วยนะที่เมื่อกี้ที่คุณพ่อบอกนะก็เหมือนกับชีวิตคริสตชนเราที่ต้องผ่านความยากลำบากนะคะแล้วสุดท้ายเราก็จะได้พบหนทางเดียวกับที่พระเยซูเจ้านะไม่ใช่แค่ตายนะแต่กลับคืนชีพด้วยนะคะแล้วจริงๆอย่างตอนนี้เราจะมักจะเห็นว่าแต่ละวัดเนี่ยเขาก็คือจะยกมาทำในวันอาทิตย์เนาะเป็นส่วนใหญ่ก่อนมิสซาจริงๆแล้วมันผิดพิธีกรรมไหมหรือว่ามันอย่างไรเพราะว่ามีบางท่านบอกด้วยว่าเห็นมีก่อนมิสซาแล้วถ้าเข้ามาไม่ทันเนี่ยเขารู้สึกว่าเหมือนเขาขาดอะไรบางอย่างไปร่วมพิธีกรรมไม่ครบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับ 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 ใช่ใช่ ครับ อืม ครับ ครับ อ่า ครับครับผม <laughs> ครับก็เนื่องจากว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงตามธรรมประเพณีเนี่ยก็คือวันศุกร์เป็นวันที่เราลึกถึงพระทรมานถ้าการจะเดินรูปให้ตรงกับความหมายของวันตามธรรมประเพณีเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นวันศุกร์นะครับแต่ทีนี้ถามว่าบางครั้งคือทางวัดเองก็เข้าใจว่าสัตบุรุษเองก็ไม่สามารถที่จะมาวัดแบบหลายๆวันได้ก็เราเรียกว่า one stop service แล้วกันก็คือใช้วันอาทิตย์นี่แหละเนาะในการที่จะบริการแต่ว่าสิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือต้องเข้าใจนะครับว่าการเดินรูปเนี่ยเป็นกิจศรัทธา
ค่ะ
ที่ไม่ใช่เป็นตารางของพิธีกรรมของประจำนะครับก็คือเอาไปแทนตารางพิธีกรรมประจำของวัดไม่ได้
อืม อืม
ดังนั้นตรงนี้ที่เป็นความพิเศษเนี่ยก็คือต้องออกมานอกตารางพิธีกรรมของวัดเช่น สมมติว่ามิสซาวันอาทิตย์ 6:30 นเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดจะทำกิจศรัทธาตรงนี้สามารถทำก่อนก็ได้หรือหลังพิธีมิสซาก็ได้แต่ไม่ใช่เอามาแทนตารางพิธีมิสซาปกตินะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพึงระวังนะครับ
อืม อื ม อืมอืม อืม
ซึ่งแต่ว่าจะก่อนหรือหลังก็แล้วแต่ความสะดวกแต่บางคนคิดว่าก่อนดีกว่าเพราะว่าอย่างว่าใครอยากจะเดินรูปก็มาก่อนแล้วก็ต่อด้วยมิสซา
อ่าฮะ พิธีที่มิสซา
ทีนี้บางคนก็คือเพราะว่าอาจจะวางแผนไว้ว่ามิสซาแล้วก็เดี๋ยวต้องไปทำธุระอื่นถ้าเกิดจะไปเดินหลังมิสซาเนี่ยก็อาจจะ
ไม่สะดวก
ไม่สะดวกหรือว่ามีคนอยู่น้อยอะไรเงี้ยนะครับครับผม
ค่ะ แสดงว่าเราอาจจะมาไม่ทันในการเดินรูปก่อนมิสซาก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอย่างที่คุณพ่อบอกเป็นกิจศรัทธา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เป็นกิจศรัทธา นะครับ
นะคะแล้วก็มีคนถามมาว่าถ้าเกิดว่าเดินรูปเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็คือเริ่มมิสซาปกติเลยเนาะ
ใช่ใช่
เขาเคยไปร่วมที่บางที่แล้วปรากฏว่าเมื่อเดินรูปเสร็จเนี่ยก็คือต่อด้วยภาคถวายอันนี้คือเมื่อกี้ที่คุณพ่อบอกเลยเนาะไม่ใช่เข้าไปแทนที่มิสซาเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
อันนี้ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
ก็ อาจจะเคยเป็นประเพณีของบางที่แล้วกันเนาะในสมัยหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าก็อาจจะเข้าใจผิดพลาดนะครับว่า
อ่าฮะ อืม
ก็คือแทนภาควจนพิธีกรรมของมิสซาซึ่งไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับเพราะว่ากิจศรัทธาเนี่ยก็คือถ้าพูดถึงเขาก็มีระดับของเขาอยู่นะเขาเป็นแค่กิจศรัทธาเขาไม่ใช่เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพิธีมิสซาเนี่ยก็คือจะต้องประกอบไปด้วยภาควจนพิธีกรรมแล้วก็ภาคบูชาขอบพระคุณนะครับทั้งสองภาค
อ่าอ่าอ่าอืมอืม ค่ะ อืม อืม
ดังนั้นก็คือเดินรูปเนี่ยสุดท้ายแล้วก็คือจะต้องเริ่มภาควจนพิธีกรรมใหม่นะครับหมายถึงว่าต้องเริ่มด้วยภาควจนพิธีกรรมเพื่อจะเป็นพิธีมิสซาไม่สามารถเอาการเดินรูปไปแทนครึ่งหนึ่งแล้วก็มาถึงก็
อืม ต่อด้วยภาคถวาย
เตรียมต่อบริภาคถวายเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้พูดเลยไปแม้กระทั่งก็คือพูดง่ายๆว่ากิจศรัทธาทั้งหลายเนี่ยนะครับรวมถึงนพวารแม่พระนิจานุเคราะห์ก็ดีนะครับหรือนพวารคริสต์มาสอะไรต่างๆก็ดีคือนพวารทั้งหลายเนี่ยเอามาแทนตรงช่วงภาควจนพิธีกรรมไม่ได้แม้ว่าในนพวารเนี่ยมันจะมี
อ่าอ่าอืมอืม
วจนพิธีกรรมของเขาอยู่นะ
มีบทอ่านมีอะไรอยู่
มีบทอ่านต่างๆเหล่านี้ครับซึ่งแทนไม่ได้นะครับครับผม
อืม นะคะก็น่าจะเป็นความกระจ่างด้วยนะคะที่อย่างวัฒนพิธีกรรมก็คือในส่วนวัฒนพิธีกรรมพิธีมิสซาก็คือต้องมีครบทั้งภาคพระวาจาแล้วก็ภาคถวายบูชานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อกี้ที่คุณพ่ออธิบายไปแล้วเนาะเป็นกิจศรัทธาเสริมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่เดินรูปก็ไม่ผิดไม่บาปด้วย
ครับ ครับครับ กิจศรัทธา ไม่บาปครับไม่บาป
นะคะเป็นการเชิญชวนมากกว่าว่า
ใช่
อย่างน้อยให้เราได้ ดึงตัวเองเนาะให้รู้สึกว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของมหาพรตนะร่วมในทรมานกับพระเยซูเจ้านั่นเองนะคะก็ไม่ผิดแล้วก็ไม่บาปนะคะ
ครับ